ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมอยู่กันในช่อง Energy Boomer กับเกม ARK BRUTAL The Series อีกแล้วนะครับผม ว้าว โอเค อืม เป็นไง ก็ต้องขออภัยกันอีกรอบนะครับผมที่ลงคลิปช้ามากนะ เออ ก็คือแบบมันยังไงอะ ก็กะจะได้ลงคลิปแล้วแหละ แต่แบบมีงานค้างเยอะไง เออ นั่นแหละนะ มีงานค้างเลยต้องเคลียร์งานนะครับผม อืม ซึ่งวันนี้นะครับผม เราจะไปจับเจ้า กระทิงกินเนื้อกันนะครับผม อืม เออ นั่นแหละ ทิ้งปริศนาไว้นะสำหรับใครที่ชอบไดโนเสาร์ก็จะรู้นะว่ามันคือตัวอะไรนะครับผม อืม อ่ะ ให้เวลาคิดครับผม ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่ะ หลายคนอาจจะเดาได้นะครับผม และชื่อนั้นก็คือเจ้าคาโนทอรัสนะครับผม ว้าว ว้าว โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ก่อนที่จะเป็นสารคดีไปมากกว่านี้นะ <laughs> เออ เออ ซึ่งตอนนี้นะผม ผมได้ย้ายพื้นที่สร้างบ้านมาเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าแบบไอ้ตรงนั้นมันเป็นความสูงเกินนะ เออ เลยสร้างไม่ได้ ก็ไม่รู้ทำไมนะ อุตส่าห์ลงทุนไปอย่างเยอะอะสึก แต่ <laughs> ขออภัยส่วนคำหยาบผมแต่มันสร้างไม่ได้อะ เออ คือมัน มันน่าหมั่นไส้มากอะ อุตส่าห์ลงทุนไม้ไปตั้งเยอะอะ เออ อืม คือตัวนี้ premium pass หมดไปแล้วนะ ก็เลยอาจจะฟาร์มเวลได้ลำบากขึ้นกว่าเดิมนะครับผม อืม มา เออ ซึ่งจะบอกนะครับผม อ่านเจ้าคาโน่มัน craft ได้ตอนเลเวล อืม เวล สี่สิบหก นะครับผมนี่ คาโนทอรัส saddle นะ ชื่อเต็มมันคือคาโนทอรัสนะครับผม โอเค อันนี้จะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อืม ที่ตรงนี้ก็เปลี่ยนมาใช้แอปอัดหน้าจออันเก่านะ อืม เออ คือมันจะคงจะไม่มีเสียงแบบซ่าๆแล้วมั้งนะ หวังว่าอะนะ เอ แล้วนาโคติมีหรือเปล่าเนี่ย เออ ก็ตอนนี้ย้ายลูกมาหมดแล้วนะ เห็นนะ อืม เจ้าเทอราโนดอนจากคลิปที่แล้วนะครับผม อืม อืม เดี๋ยวเราจะไปหามันกันเลยดีกว่า มันอยู่แถวๆนี้แหละ เอ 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 อยู่ในแมมมอสหรือเปล่า อ่า นี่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  แค่นี้ละมั้ง จะพอละมั้ง ใกล้ๆนี่แหละครับผม ไม่รู้ว่ามันจะตายหรือเปล่านะ เลือดเหลือแค่สองพันกว่าเอง อืม แถวนั้นแหละ มันจะออกสีแบบแดงๆหน่อยนะ เออ ขอไม่บอกเวลแล้วกัน เดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้น เอ๊ะ ไหนไหนไหน อยู่แถวนี้นั่นแหละเอง เออนั่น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 ตัวนี้นี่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  เจอแล้วครับผม ไอ้กระทิงกินเนื้อของเรานะครับผม ก็คือไอ้คาโน่ตัวนี้มันเวล สี่ร้อยยี่สิบนะครับผมว้าว เออเรามาดูค่าสลบมันสักหน่อยเถอะ แต่ก่อนอื่นออกไป save ก่อน มา ปฏิบัติการออเดอร์ อ่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเล็งไม่ได้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยชิบหายเดี๋ยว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  อย่างนี้ได้แล้วน่ะ จะมาแทงอย่างนี้ไม่ได้ เฮ้ยจะแทงอย่างนี้เหรอ เฮ้ยจะแทงอย่างนี้ได้วะเนี่ย คาโน่เลยนะเว้ยอุ้ยชิบหายแล้วกู เออ เออแต่อย่างนี้ก็อาจจะสบายนิดนึงนะ ทำไมมันอุ้ยไอชิบอุ้ยคาโน่ตัวนั้นอีกละ ทำไมมัน วุ่นวายแท้เล่ามา มา คาโน่ ปุ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยชัดจะอ่า วิ่ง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  อุ้ยชะชะชะเออมันโดนพิษเหรอทำไมมันวิ่ง วิ่งช้าซะเหลือเกิน อุ้ยจุ๊บโอ้โห โอ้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  เดี๋ยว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  โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะติดอะไรเนี่ย ไอ้คาหนู ตายก่อนไว้นั่นน่ะ มีสิทธิ์ตายเอาหนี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  อ่าอ่า หนีไปไหนจ๊ะ น้องคาหนู อุ๊ย ถ้าเบงดังก็ขออภัยด้วยนะครับผม เออ อืม สลบได้แล้ว โอเคเรียบร้อยครับผมว่าฮ้าวสลบแล้วว่ะ คาหนู แล้วเองอะไรนะแมลงชั่ว เออนั่นแหละ อืม ในที่สุดก็ได้วะทุกคน โอเค สีแดงฉานเลย อืมวิ stamina หมด ต้องเป็นสู้กับไอ้แพ็กกิไลโน่นั่นแน่ๆวะทุกคน โอเค อืมก็ไม่อยากจะตัดคลิปเยอะนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่มันตื่นเลยหรือยัง อืม รอมันหิวแล้วเราจะมาเจอกันอีกรอบนะครับผม อืมเตรียมตัวโอเคโอเคเรียบร้อยครับผมว้าย ได้แล้วว่ะคาโน่ โอเคตอนนี้เราได้คาโน่มาครอบครองแล้ว อืมมา มากันสักหน่อยไอ้คาโน่ ไอ้เจ้าคาโนทอรัสมา เดี๋ยวใส่ โอ๊ย stamina มันไม่เหลือเลยวะ เป็นอะไรนะหนู อ่า เฮ้ย เป็นไงเนี่ย ทำไม stamina มันไม่ขึ้นเลยอะ bug เหรอ ก็ไม่ขึ้นนะวะ อะไรอะ stamina มันไม่ขึ้นอะ อ้าว อะไรเนี่ย เออ ถ้าอย่างนี้ไม่สนุกแล้วนะ โอ้ อุตส่าห์ได้ขี่คาโน่ อุ๊ยอุ๊ยได้แล้ว โอเค ไลลา ตามมา ตู้ อย่าชักช้า มาเร็วไลลา มาพาราซอ พาราซอ พาราซอ อะไร อืม ต้องปะทะสักหน่อยแล้วว่าทุกคนมา มา เออ ช่างมันเถอะฮะไลลาน่ะ เดี๋ยวค่อยเรียกกลับบ้านได้เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย อืม คงจะเล่นไปถึงเย็นหรอกครับผม อืม มาสิ เออ มา วันนี้พาจะปา เอ้ยเอ้ยเอ้ยแมงป่อง แมงป่องอ่ะ แมงป่อง อุ้ย อุ้ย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  มา มาสิ มาดิครับผม มา แมงป่อง แมงป่องอะ แมงป่องอะ เออ นั่นละ อืม แล้วมีตัวอื่นอีกหรือเปล่าเนี่ย เคทุกตัว stop อืม คือเมื่อกี้มันน่าจะโดนเหมือนไอตัวอะไรสักตัวต่อยมันนะครับผม เออ มันก็เลยไม่ได้เดินอะ คือเห็นเมื่อกี้ไหมตอนที่ผมยิงมันจนเกือบสลบอะ มันก็ ไม่ได้วิ่งนะ เออ มันเดินเอา ก็แปลกประหลาดเหมือนกันไอ้คาโน่ตัวนี้ แต่ก็ว่าเป็นข้อดีแล้วนะ เออ มันจะไม่ได้กัดเราตายซะก่อน แล้วก็นี่นะครับผม คลิปหน้านะ ไอตัวนี้นะ มาแน่นอนนะ เออ นั่นแหละ คลิปหน้านะครับผมจะเป็นการจับเจ้า แองคิโลซอรัสกันนะครับผม อืม เจ้าตัวฟาร์มเหล็กสุดตุ้มเตี้ยมของเรานะ เออ อย่างน้อย เกิดเป็นคาโน่สักทีต้องเอาสักหน่อยแล้วหนู อุ๊ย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  เออ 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 มาดิ มาดิ ไหวไหมครับผม ไหวไหมครับผม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย จะไหวไหมนั่นน่ะ ลุมมันลุมตั้งหลายตัวนี่หว่า ถ้าจะไหวอยู่ กระทิงกินเนื้อเลยนะ เออ ไหวอยู่มั้ง ไหวอยู่มั้ง ไหว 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 โอ้ แล้วตีโคตรเบาแล้วกูจะฟาร์มเวลได้ไหมเนี่ย โอ้โห เอาสักขนาดนี้จะฟาร์มเวลได้ไหมเนี่ย เวลก็ดันขึ้นน้อยอีก เออ นั่นละ อันนี้เวลอะไรเนี่ย สี่ห้า มา มาดิครับผม เออ เออ นี่มา มา มา ผมมาเอาตัวนี้ให้ได้ก่อนเถอะนะ เอ้ย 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 อย่า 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 เอ้ย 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 มาเคลียร์ไป เคลียร์ไป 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 นั่นละ เรียบร้อยผม ว้าว เออ คานูตัวนี้เขามีพลังว่ะ เอ๊ะ อุ๊ย น้องโนอะ กำลังเอากับพี่สามเขาอยู่ มา อุ๊ย สามเขาสี่ร้อยห้า อุ๊ย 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 แล้วพี่แกตบ ตบอย่างเร็วเลย อุ๊ย อุ๊ย อะไรฟะ อะไรเนี่ย ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย พี่โน พี่โนนี่ เอ้ยเนี่ย ไอ้สไปโนนะ ถ้ามันจนตัวแบบ ใกล้ตายนะมันวิ่งโคตรเร็วเลยดูสิ เออ หนูจะวิ่งเร็วไปไหนสไปโน ต้องตายไปข้างหนึ่ง ต้องตายไปข้างหนึ่ง เออ ต้องตายไปข้างหนึ่งนั่นแหละ เออ เออ โอ้โห มันวิ่งอย่างเร็วเลยว่ะทุกคน ดูมันดิ จะวิ่งเร็วไปไหนน่ะ เอ้ย ไอโน แกไปถึงไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกแกหนี คาโน่แค่เนี้ยนะ เอ้ย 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 ดูอัพเวลให้หน่อย อ่า เออ อุ๊ย สองเวล อืม มา กระทิงกินเนื้อ โอเค เดี๋ยวกลับบ้านเราจะไป เออ นะ สำหรับ part นี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผม เออ สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม